จิตจะมาสอนอีกท่าหนึ่งนะคะ ท่านี้เดี๋ยวเราจะมาบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องนะคะ แต่ว่าแม่จิตอยากจะให้ลองหาเก้าอี้มาดูแล้วก็ทำท่านี้ค่ะ เก้าอี้เนี่ยเวลาท่านั่งนะคะ วิธีการนั่งเอ่อนิดนึงก็คือเราจะต้อง ถ้านั่งนิดนึงเราจะต้องแบบว่าเอาเอาขอบขอโทษอ่ะขอบของแก้มก้นของเราเนี่ยค่ะ นั่งให้ติดขอบไว้ ขอบเก้าอี้ไว้นะคะ แล้วก็โค้งตัวขึ้น อย่างนี้นะคะ เกร็งไว้แล้วก็จับจับบริเวณด้านหน้า เพราะว่ากันกันลำตัวเราจะหงายท้องไปด้านหลัง เพราะว่าเพราะว่าน้ำหนักเนี่ยมันจะถ่วงมาทางด้าน upper body มากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะต้องจับไว้แล้วก็ one two แล้วก็ crunch อย่างเงี้ยค่ะ three four หลังตรงๆนะคะ พยายามอย่าให้กระดูกเนี่ยแอนมาก พยายามพยายามงอตัวให้เป็นเหมือนตัวตัว C ที่โค้งเอาไว้นะคะ แล้วก็ยึดอย่างนี้นะคะ เราก็จะได้กล้ามเนื้อหน้าท้องด้วย โอเคเอาล่ะ เราลองทำดูค่ะ เริ่มนะคะ ขาตรงๆ เกร็งหน้าท้อง ท่านี้ต้องเอาขาลงหายใจออกนะคะ เพราะถ้ากลั้นหายใจนี่คุณทำไม่ได้มากแน่นอนค่ะ มันจะเหนื่อยเร็ว หายใจลึกๆตลอดเวลาอย่ากลั้นหายใจ ใครไหวก็เอลงมาเลย ใครไหวก็ crunch ลึกๆอย่างนี้ค่ะ ถ้าใครไม่ไหวก็เอาเบาๆอย่างนี้ก่อน โอเค แล้วก็คลาย คลายกล้ามเนื้อ พอเสร็จแล้วก็มาคลายช่วงกล้ามเนื้อบริเวณท้องเรานะคะ มันจะได้ไม่ตึง รู้สึกไม่ตึงเกินไป โอเค ลองทำดูค่ะ หาอุปกรณ์ง่ายๆที่บ้าน ซึ่งถ้าเกิดหาแบบไม่มีพนักเก้าอี้ก็ดีเหมือนกันนะ